โอ้โหป้าปุ๋ยทำคะแนนอ่ะ ต่อไปปุ๋ยเป็นคนเดินกวดเขาเข้ากรงเลยนะเขามาร์คหัวพี่เขาไม่ให้พี่เข้าใกล้อ่ะ
เออ ลุงเอสงอแง
ที่แต่กับปุ๋ยเขาดูเด มีแต่ตัวเข้าใกล้อ่ะ
อ่า
นู่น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 ตัวนู้นก็จะมานะจ๊ะ แต้มบุญก็จะมานะจ๊ะ ทำเป็นเล่น โอ้โห นี่โจลี่ก็นั่งเฝ้าอยู่นี่
จ้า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 
ครบ ขาดไม่เต็มตัวเดียว โอ้นี่แต้มบุญก็จะมาปุ๋ย
ช่วยด้วย
เธอ เธอจะเป็นที่รักของเกินไปแล้วนะ และที่พี่มานั่งเฝ้าเขาอยู่ทุกวันเนี่ย หมายความว่าไง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นรักพี่ขนาดนี้เลย ไม่ยุติธรรม
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาปลาทูปลาทูไม่ตีน้องนะ ปลาทูได้กินด้วยนะใจทูใจเย็นๆนะลูก ปลาทูได้ค่ะ
อืม
หนูคนเก่งนะคะ อืม เอาโจลี่ก็รอแย่แล้ว เดี๋ยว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 ป้าปุ๋ยมีแค่นี้
อือหือ
แล้ว ให้โจลี่
โอ้โห โอ้โห โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรม
ว่าไง โอ้จะตกปุ๋ยพี่เอส
อ๋อไม่ไม่เขาแค่แหละ แต่เขาเขาไม่ได้ตบแบบไอ้นั่น
อืม
แค่จะยังไม่อยากให้ให้จับเฉยๆ
ยังไม่อยากให้จับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่จับนะแต่วันนี้เขายอมเข้าใกล้นะ
แต่เขาเข้าใกล้ขนาดนี้ถือว่าดีมาก
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะติเขาไม่ให้เราเข้าใกล้เลยนะ นี่เขาเดินเข้ามาหาเราเองขนาดนี้ถือว่าดีมากปุ๋ย
อืม
ถือว่ามีพัฒนาเกิน
พัฒนาเกิน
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 ไปละสบายใจ
อืม
แต่ละตัว อืมอืม
มองกันใหญ่ป้าปุ๋ยหมดแล้ว